คุณแม่อยากมีส่วนร่วมนะคะ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะพบกับเราที่ช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะเอาอ้วนอะเอาเลยอ้วน อาบน้ำนะคะอากาศร้อนๆเล่นกับคุณน้าคุณแม่อยากมีส่วนร่วมนะคะ อ้วนมากนะคะ ตัวใหญ่มากนะคะคุณแม่
เอ๊ะ
เอาเลยอ้วนเอาเลย อ่ะคุณแม่อยากเล่นด้วยนะคะ อ้วนเล่นกับคุณน้า <laughs> แล้วคุณแม่ <laughs> น้ำมันแห้งหมดแล้วนะคะ แน่คุณน้า เอาเอาเอา เอ้ยแก้ว
ไปเด้อไปเด้อ
<laughs> คุณแม่อยากเล่นด้วยนะคะ <laughs> เห็นอ้วนกับคุณน้าเล่น อยากมีส่วนร่วม <laughs> น้ำแห้งหมดนะคะต้องใส่น้ำเพิ่มอ้วนชอบนะคะชอบมาก เอาอ้วนเอาเอาสู้อ้วน <laughs> เต็มเต็มนะคะ โอ้ <laughs>
ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อ
ชอบนะคะชอบมากใส่น้ำอีก <laughs> น้ำแห้งหมดนะคะทั้งอ้วนทั้งคุณน้าเล่นสบายใจนะคะอากาศร้อนๆ
ไหน
ถ้ามีสระน่าจะไม่ขึ้นนะคะ อ้วนชอบแบบนี้
ตายไปหมดแล้ว
<laughs> ทรายไม่เหลือนะคะทรายไม่มีแล้วทราย <laughs> ชอบนะคะอ่ะกลิ้งอ้วนกลิ้งอ่ะใส่น้ำอีก <laughs> อ้วนต้องการน้ำนะคะน้ำไม่มีน้ำแห้งหมดแล้วเล่น ชอบ คุณแม่ก็อยากเล่นนะคะเห็นคุณน้ากับอ้วนเล่น เอออ้วน <laughs> มอมแมมนะคะมอมแมมมาก เอาอ้วนอะ <laughs> ชอบนะคะชอบมากอ่ะเอาเลยอ้วนเอาเลย น้ำแห้งหมดแล้วนะคะ ของชอบนะคะเล่นดินเล่นโคลนแบบนี้ อาบน้ำเปื้อนหมดนะคะเดี๋ยวอาบใหม่อาบทั้งวัน <laughs> อาบได้ทั้งวันนะคะเล่นได้ทั้งวัน เอาเลยอ้วนเอาเลย ชอบนะคะ สายไม่เหลือแล้ว <laughs> สายหายไปหมดแล้วนะคะหายไปกับสายลม อ้วนอ่ะ อ้วนไปช้างเผือกนะคะ สบายเขาละชอบนะคะชอบมาก เย็นด้วย อาบน้ำแล้วก็มาเล่นดินต่อ แม่หิวแล้วนะคะ <laughs> หิวตลอดเวลานะคะร้องตลอดเวลาเลยนะคะหิวมากคุณแม่ เอ๊ะทำอะไรเนาะคุณนา เล่นเสร็จเริ่มหิวแล้วนะคะ <laughs> เริ่มหิวแล้วเริ่มหาของกินแล้วเริ่มล้วงพี่ถังแล้วนะคะ มองหาพี่ถังแล้วอ้วน เล่นเสร็จแล้วก็เหนื่อยนะคะหิวเริ่มหิวสักพักหนึ่งก็จะเล่นต่อ <laughs> คุณน้าดึง ดึงโซ่อ้วนนะคะจะให้อ้วนไปเล่นด้วยคุณแม่ก็หิวนะคะหิวตลอดเวลาเลยคุณแม่ มาล้วงพี่ถังแล้วอ้วนหิวแล้วมีอะไรไหมเนาะอ้วน <laughs> ไม่เหลือนะคะไม่มีอะไรแล้ว อ่ะอ่ะคุณน้า คุณน้า <laughs> คุณน้าก็หิวนะคะ เล่นเสร็จ หิวแล้ว อ้วนเข้าร่มอ้วน <laughs> ยืนกิน ยืนกินกลางแดดนะคะ เข้าร่มแล้วอ้วนเข้าร่ม ไก่ก็ขันนะคะไก่ขันกลางวัน ไก่ขันทั้งวันนะคะบานอ้วน <laughs> ค่ะขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อ้วนเข้าร่มอ้วน อาเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ